โดราเอม่อนตอน วิธีรับคำตอบจากจดหมายที่ไม่ได้ส่ง
ฮึบอืมคุณโนบิจดหมายครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ฮะ นี่ครับ
อ่ะขอบขอบคุณมากนะคะ ในที่สุดก็มาสักที อ้าว หืมแปลกจัง ไม่สบายหรือเปล่านะ หรือว่าเขาเบื่อที่จะเขียนตอบกลับมาหาเราแล้ว
ตรงนั้นมันเมื่อกี้ไม่เอาได้มะ
ไม่ได้
เฮ้ย
อืม
เออ
ปกติก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นนี่นา
มีอะไรเหรอครับแม่ ดูท่าไม่ร่าเริงเลยอะ
อืม แม่คิดถึงคุณนาโกะโยชิโกะเลยส่งจดหมายไปหาเขาน่ะ
อ๋อเพื่อนสนิทที่เรียนสมัยเรียนมต้นเด็กกันสินะ
แต่ว่าเขาว่าไม่ตอบกลับมาเลย
เขาอาจจะยังไม่สะดวกตอบกลับมาก็ได้มั้ง
ส่งจดหมายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เลยครับ
ตั้งแต่เดือนที่แล้วน่ะ แบบด่วนด้วยจำได้ว่าตอนนั้นน่ะฝากให้พ่อไปส่งแทน
อ่ะจะจะเออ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 เฮ้ยจะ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 
พ่อเป็นอะไรไปน่ะจู่ๆก็หน้าซีดเลย
นี่โอ้จริงด้วยลืมสนิทไปเลยอ่ะอ่า
ถ้างั้นก็ ขอบคุณที่ดูแลกันมานานนะคะ
เดี๋ยวสิฉันแค่ลืมจดหมายไปส่งท่านเองนะ
หืมแค่ลืมอย่างนั้นเหรอ
จะอี ขอโทษเจ้าแม่พ่อผิดไปแล้วขอร้องอย่าไปเลยนะแม่จ๋า
ไปเป็นอะไรไปครับพ่อ
เออเออ
เยอะ อ่ะไอเออเออ
ฮะ
เออคือแม่ฝ่ายเอาจดหมายไปส่งแต่พ่อลืมสนิทเลย
เอ
เอาโถ
อ่ะ
๊ะ
ย
ทำไงดีล่ะเนี่ย
นี่พอมีทางช่วยไหม
ไม่มีทางที่จะไม่มีหรอกมันสักอย่างตู้รับจดหมายล่วงหน้า เอาเอาลองเอาจดหมายนั่นใส่เข้าไปในตู้ดูสิครับ
เฮ้ยแบบนี้เหรอ
เออเออเออ จับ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 ปั๊บ อ่าท่าทางจะส่งมาแล้ว
ออกมาสองฉบับเลย
ถ้าใช้ตู้จดหมายนี่เราจะสามารถรับจดหมายตอบกลับล่วงหน้าได้นะแล้วพอเอาฉบับนี้ไปส่งตู้จดหมายของจริงก็ไม่มีปัญหาเลย
เฮ้ย แม่ครับ นี่ครับจดหมายที่แม่รอมานานครับ
ฮะ เอ๊ะ เออเออจดหมายจากคุณโยชิโกะเหรอ อา คุณคุณโยชิโกะเขายังไม่ลืมฉันจริงๆด้วยสินะ
อย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะนะ
เฮ้ย
เห็นเต็มเต็มตาเลยแล้วนะ ยู เอฟ โอ ของจริงด้วยล่ะ
เฮ้ยทุกค
ฮะ
น
เฮ้ย
อ๋อจริงเหรอ
สะดวกดีเนาะ
อืม ทุกคนอยากใช้เมื่อไหร่ก็บอกนะฉันยินดีให้ยืมอ่ะ
แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ
อ้าว
จดหมายงั้นเหรอ
อ๋ออ๋ออุ้ยเออเออนี่เออขอขอฉันยืมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่แล้ว
อ๋อเออคือว่าฉันเป็นแฟนคลับของอามาโนะโฮชิโอะจ้ะ
โอ้นั่นละนักร้องเหรอ
เออเพิ่งจะส่งจดหมายไปหาเขาเพราะว่าอยากได้ลายเซ็นแต่ทนรอคำตอบไม่ไหวอ่ะ
อืมเป็นเด็กผู้หญิงที่ใช้สำนวนได้งดงามจริงๆด้วย ดีละเราต้องแต่งเพลงให้เด็กคนนี้สักหน่อยแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาจะทำยังไงดีล่ะ
จะจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวชิซุกะ
อ้าย <laughs> อายจัง
รีบส่งจดหมายเถอะ
ตื่นเต้นจังเลย โอ้ย
เอ้ย
เออ
อ้าว
เอออ้าวออกมาแค่ฉบับเดียวเองเหรอ
ถ้างั้นก็แปลว่าต่อให้ส่งไปจริงๆเขาก็ไม่ตอบกลับมาหาเธอสิ
หาโอ้ยเออถ้างั้นฉันไม่ส่งดีกว่า
อ้าวไปเลยชิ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 สุกะ
เอา โถ่เอ้ย
โอ้
นั่นน่ะที่ก็นายน่ะพูดตรงเกินไปนี่นะ
โนบิตะ
จะอ่ะ
ขอฉันยืมใช้แป๊บหนึ่งได้ป่ะ
เออได้ จะส่งหาใครอ่ะ
<laughs> อยากจะรู้คำตอบสักหน่อยหนึ่งน่ะ
อ่ะ ส่งหาใจแอนเหรอ
ลองเปิดอ่านดูดิ
นี่ใจแอน
หืม
ฉันแอบคิดมานานแล้วนะว่าไม่มีใครสร้างความเดือดร้อนมากเท่านายแล้ว เอาจริงๆอยากจะบอกว่านายน่ะเหมือนไม่ใช่คนบนโลกนี้ด้วยซ้ำ
ใจเอ้ย
ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ทรมานรูหูหน้าตาก็ยังกะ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 ลิลา
ปากเอ้ย อ่ะ อ่ะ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 เดี๋ยวมันมันไม่ได้นะเดี๋ยวก็โดนอัดน่วมเลย
<laughs> ก็ไม่ได้ส่งจริงๆสักกันหน่อยดีนาแค่ทดลองเฉยๆเองว่าถ้าส่งจดหมายแบบนี้ไปก็จะตอบกลับมาว่าไงบ้างอ่ะ
อ๋อเออเออเออจริงด้วยนะจริงด้วย
อ๋อ
อืมอืม
นี่มันก็น่าสนุกนะ
เอ้ย เอาส่งเลยส่งเลย
เอา เอาเลย
ไอ
เออเออเออ
งั้นก็
เออ เออ ส่งส่งเออเออเออ
ส่งแล้ว
เอ้ย
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมามาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้ว
มาแล้วนี่ไงได้แล้วซองสีดำด้วยเฮ้ย
อุ้ยเขียนมาว่ายังไงบ้างอะ ฮะ
จะจับเราตากแดดทำเนื้อแดดเดียวหรือเปล่า
อะ อะ หรือจะให้กินน้ำแข็งใสร้อยถ้วย
เอ้ยไม่นะ
จะมาบ้านะไม่ขนาด
ไม่เอานะฉันไม่เอานะแบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตายแน่ตายแน่
นั้นหรอกนะไหนอ่านดูดิ
ไม่เอา
นี่สงสัยจะเขียนอะไรที่น่ากลัวมากจริงๆนะฮะ
ทำอะไรอยู่ล่ะ
เออสลบ
เป็นอะไรอ่ะ จริงสิฉันก็มีจดหมายที่อยากส่งเหมือนกันนะ
ฮะ
อ่า
อืมแทนแทนนี่แหละจดหมายฉัน
โอ้โหยับยุยี่ปุยีปุยำหมดเลยฮะ
อ่าอยากจะแนะนำนักร้องอัจฉริยะนะครับที่จะส่งจดหมายนี้ไปที่ค่ายดังๆกันนะแน่นอนว่าแนบเพลงของฉันไปด้วยนี่ไง
อ้าว แบบแบบนั้นไม่ค่อยดีหรอกนะ
เอ อ ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะ
เออเออ
ไม่ค่อยดีตรงไหนฮะหลีกไปเลยอ่าฉันจะส่งสายงี้นะ
คือ เออใจโอ้ย ส่งไปแล้ว
อ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อืม เอ้ยหลังจากฟังเพลงของคุณโปรดิวเซอร์ก็เข้าโรงพยาบาลไปเลยเราจึงต้องขอเก็บค่ารักษาจากคุณ ทำไมอ่ะ
เออเรื่องนั้น
เออจะจะจะฉันว่าอย่าส่งไปเลยจะดีกว่านะ
หา
ไม่มีวิธีที่ใช้งานดีกว่านี้แล้วเหรอ
อืมอืมอืม
อ้าวคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ฉันอยากเขียนจดหมายรักหาชิซุกะสักครั้งมานานแล้วล่ะแต่ก็ไม่กล้าพอสิเพราะไม่รู้ว่าเขาจะตอบกลับมาแบบไหนนะ แต่ถ้าใช้ตู้นี้ก็ทดสอบได้อย่างไร้กังวลเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรออย่างนี้นี่เอง
ดีละต้องรีบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วยดิ
ถึงชิซุกะที่รักของฉัน <laughs> ฟังดูสนิทสนมเกินไปไหมเนี่ย
คือคือคือต้องบอกว่ามันเกินไปเยอะเลยอ่ะ
เอ้ยก็แค่ทดลองอ่ะช่างมันเถอะ รู้ไหมว่าเธอน่ะงามยิ่งกว่าพระอาทิตย์
โอ้โหหวานขึ้นไส้
งามดังกุหลาบทานตะวันและต้นดอกหญ้า
<laughs> ต้นดอกหญ้าเหรอ
ฉันน่ะคงอยู่ไม่ได้นานแน่ๆทำไมมีชิซุกะเอ้ยจะตายแล้วทรมานใจมันเต้นรัวไปหมดเลย
เฮ้ย จ้า เขินเลยหวานมาก
ดีละชักเครื่องติดแล้วต้องใช้สำนวนที่ให้อารมณ์โรแมนติกมากกว่านี้มีความชัดเจนแล้วก็นำสมัยแถมส่งแง่สามงามเล็กน้อย
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห
เสร็จแล้ว
ไหนใจโอ้ยเลี่ยนสุดขีดเลยจะอ้วกขนลุกทั้งตัวเลย
งั้นเหรอ
ถ้าส่งไปคอนเสิร์ตต้องเรื่องใหญ่ได้แน่นะแบบนี้
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ส่งจริงๆสักหน่อยนี่ นึกว่าจะตอบกลับมาว่าไงนะตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ย โอ้ย ส่งไปแล้ว
เฮ้ยแล้วมันก็
ใจ
มาแล้
มาแล
ว้
วฮะเหรอ
อะ แค่ฉบับเดียวเองเหรอ ไม่สามารถนำส่งได้เนื่องจากไม่ระบุที่อยู่
เออถึงจะแค่ทดลองก็ต้องเขียนให้มันครบสิ
อ๋องั้นเหรอ
เออ
ถ้างั้นเขียนก็ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อย คราวนี้เราเป็นยังไงมั่ง เอาโดนตีกลับไปอีกแล้วอะ
อืมอืมไม่สามารถนำส่งได้เนื่องจากไม่ติดสแตมป์โอ้ยเจ้าตู้นี่เรื่องมากชะมัดแฮะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะ
เออเออเออเอ้ย
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปจากโนบิทามาโกะ <laughs> ฉันเขียนจดหมายอีกแล้วล่ะ โนบิตะเอานี่ไปส่งให้หน่อยสิอ้าว ไม่อยู่หรือไงนะช่วยไม่ได้ ออกไปส่งเองก็แล้วกัน จดหมายนี่มัน
เอาละติดแล้วรีบส่งเลย
อืม
เอาแล้วจดหมายฉันเมื่อกี้อะ
อ่ะตรงนี้ก็ไม่มีฮะ
อ๋อจดหมายนั่นน่ะเหรอแม่เอาไปส่งที่ตู้จดหมายให้แล้วล่ะ
ใจอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่โนบิตะโนบิตะเดี๋ยวเดี๋ยวแข็งใจเอาไว้นะอดทน
ถ้าชิซุกะได้อ่านจดหมายบ้าบอแบบนั้นแล้วก็เขาต้องโกรธแน่ๆเลยดู
โอ้ยแล้วก็มาถามฉันได้ยังไงเรา
เฮ้ยโนบิตะแย่ที่สุดเลย
อาจจะแบบนี้นะ
ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้
โอ้ยหรือว่าแบบนี้เอออ้าวโนบิตะเดี๋ยว
เขาจะตอบกลับมาว่ายังไงลองเขียนสำนวนแบบนั้นแล้วส่งไปอีกทีดีกว่า ขอบคุณเจ้าโอ้ชิซุกะจ้า จะจดหมายจดหมาย เอามาแล้วดูท่าทางดีกว่าที่คาดนะเนี่ย
อืมอืม
เออผิดหวังจริงๆโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เฮ้ยยังเด็กแท้ๆเขียนอะไรน่าเกลียดแบบนี้ฉันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเอ้ย
เอ้ยนี่ฉันเขียนจดหมายแบบนั้นไปได้ยังไงกันเนี่ยบ้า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 ที่สุดเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโนบิโนบิตะอย่าเพิ่งบ้าเดี๋ยว
ย ฉันนี่ฉันนี่หมาโง่งี่เง่างี่เง่าที่สุดเลย
อ่าจริงสิอาจจะยังทันเวลาก็ได้ไปเอาจดหมายคืนมาเถอะ
เออฮะ
เร็ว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 ตู้ที่แม่เอาจดหมายไปส่งอะเร็วไป เฮ้ยอ่ะเจอแล้ว
อ่าทันพอดีเลยเออขอโทษนะครั
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
บ อ้ายโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าว เร็วสิโนบิตะ เอาไปแล้ว
รอก่อ
เร็วเร็วเดี๋ยวก่อนครับ
น
ผิดหวังจริงๆเลยฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธออีกต่อไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รอดไปทีไฟแดง
เร็ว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 
ขอโทษนะครับ อ้าวเขียวเฮ้ย
ใจอะโอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวสิครับรอก่อน เออ ทุกอย่างจบสิ้นไปหมดแล้ว
โนบิตะเดี๋ยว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 แบบนี้เราคงต้องไปรอหน้าบ้านชิซุกะแล้วก็ค่อยฉกจดหมายตอนที่เขามาส่งดีกว่า
เอ้ยจริงด้วย
นะไป
มาเดินวนเวียนหน้าบ้านฉันทำไมเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรอย่าไปสนใจฉันเลยนะ
ฮะ